สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาสาธิตการทดสอบเทอร์โมสตัตของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ วิธีการทดสอบเทอร์โมสตัตเครื่องทำน้ำอุ่น ว่ามันยังปกติยังใช้งานได้ดีทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Panasonic นะครับ ยี่ห้อนี้จะมีเทอร์โมสตัต2ตัว นะครับ ตัวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้จะทำงานตัดต่อแบบอัตโนมัตินะครับ คือเมื่อปกติจะต่อกระแสไฟฟ้า และเมื่ออุณหภูมิร้อนเกินกว่าค่าที่กำหนดนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ จากนั้นเมื่ออุณหภูมิเย็นลงก็จะต่อกระแสไฟฟ้า อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ตัวที่อยู่ด้านล่าง ส่วนตัวที่อยู่ด้านบนของหม้อต้มนะครับ จะเป็นเทอร์โมสตัตแบบคัตเอาท์ ตัวนี้นะครับ ข้อแตกต่างของเทอร์โมสตัตก็คือตัวนี้จะมีปุ่มให้รีเซ็ตนะครับ เมื่ออุณหภูมิปกติจะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเกินกว่าค่าระดับหนึ่งนะครับ จะตัดกระแสไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ และเมื่อเย็นลงจะไม่ต่อนะครับ จะต้องมากดปุ่มรีเซ็ตตัวนี้นะครับ ให้ต่อใหม่ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น จะตัดกระแสไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเด้งขึ้นนะครับ ปุ่มตรงกลางนี้จะเด้งขึ้น จากนั้นเมื่อเย็นลงก็ไม่ต่อนะฮะ แล้วก็ไม่ยอมเร่ง เราจะต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อรีเซ็ตนะครับ เทอร์โมสตัต2ตัวนี้จะต่ออนุกรมอยู่ระหว่างสายลายที่มาจากเบรกเกอร์นะครับ และขั้วของฮีตเตอร์อีกด้านหนึ่งนะครับสองตัวนี้จะต่ออนุกรมกัน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดสายไฟออกก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบก็จะมี โอห์มมิเตอร์นะครับ ใช้โอห์มมิเตอร์ แล้วก็ ไฟแช็กและจะใช้น้ำ เพื่อทำให้เย็นเร็วขึ้นนะครับ จะเริ่มจากตัว ตัด auto นะครับ ตัดต่อ auto นะครับ ตั้งเครื่องมือวัดไปที่ย่านโอห์ม เมื่อปกติ เทอร์โมสตัตจะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ และเมื่ออุณหภูมิสูงกว่า ที่อุปกรณ์กำหนดไว้ เทอร์โมสตัตก็จะตัดกระแสไฟฟ้านะครับ และเมื่ออุณหภูมิต่ำลง ก็จะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ อัตโนมัตินะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น จะตัดกระแสไฟฟ้านะครับ และอุณหภูมิต่ำลงก็จะต่อกระแสไฟฟ้า จะได้ยินเสียงนะครับ แต๊กแต๊กนะฮะ ตัวนี้ถือว่าปกตินะครับ ต่อมา มาดูตัวคัตเอาท์นะครับ ตัวนี้ ปกติจะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ หรือเมื่ออุณหภูมิสูง จะตัดนะครับ จะได้ยินเสียงดังแต๊ก ตัดกระแสไฟฟ้านะครับ หรือเมื่อเย็นลง มันจะไม่ต่อนะครับ เราจะต้องมากดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มเพื่อให้มันรีเซ็ตปุ่มตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่มลงนะครับ ต่อกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับ ทดลองอีกรอบนึงนะครับ เมื่อปกติจะต่อกระแสไฟฟ้านะครับ อุณหภูมิสูง ก็จะตัดนะครับ แล้วเมื่ออุณหภูมิเย็นลง เมื่ออุณหภูมิเย็นลงแล้วมันจะไม่ต่อนะครับ เย็นแล้วนะครับไม่ต่อนะครับ เมื่อมันตัดปุ่มตัวนี้จะเด้งขึ้นนะครับ เราจะต้องกดลงเพื่อรีเซ็ตเพื่อให้มันทำงานใหม่อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงนะฮะ ต่อแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำงานปกตินะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ที่ไม่ทำงานนะครับ ให้ลองดู ตัวเทอร์โมสตัตตัวนี้ดูนะครับว่ามันตัดหรือเปล่านะครับ โดยการเปิดฝาเช็คดูนะครับว่าแล้วลองกดปุ่มตรงนี้ดูนะครับมันเด้งขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามันเด้งขึ้นมาแสดงว่ามันตัดนะครับ ตัดเครื่องมันจะไม่ทำงานนะครับมันจะไม่ต่อเองโดยอัตโนมัติ ไม่เหมือนตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างจะทำงานวนลูปนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงจะตัด และอุณหภูมิเย็นลงก็จะต่อกระแสไฟฟ้าโดยอัตโนมัตินะครับ วนไปวนมา ส่วนตัวนี้สาเหตุที่มันตัดก็เนื่องจากว่า น้ำในหม้อต้ม ไม่เต็มนะครับหรือไม่ไหลนะฮะน้ำไม่เต็มหม้อต้มนะครับแล้วเกิดหม้อเกิดอาการร้อนสูงนะครับตัวนี้ก็จะตัดกระแสไฟฟ้าโดยทันทีนะครับแล้วก็มันจะไม่ยอมต่อเองโดยอัตโนมัตินะครับเราจะต้องมากดปุ่มรีตรงนี้ กดปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับกดลงนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับและฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ